สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเติ้ลรถมือสองปทุมธานีค่ะ วันนี้เติ้ลมาอยู่กับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV คันนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นตัวสีพิเศษตัวรุ่นท็อปเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคันนี้นะคะให้มาดูสคบหน้ารถกันก่อนเลยนะคะ ปกติจะขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ แน่นอนมีส่วนลดแน่นอนนะคะ ลดทันที สองหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเติ้ลพามาชมเลยนะคะ ว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ น้องเป็นตัวท็อปด้วย อันดับแรกเลยนะคะ น้องมาด้วยตัวรถสีน้ำเงินนะคะ บอกเลยคันนี้เป็นสีพิเศษเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนั่นเองนะคะ คันนี้กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีในส่วนของตัดหมอกมาเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวท็อปอ่ะในส่วนของล้อกันต่อเลย คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ บอดี้รอบนอกนะคะ กระจกตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เป็นดีไซน์ของเขานั่นเองนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียม ซึ่งคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะ นี่เลย เป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเปิดฝากระโปรงต่างๆ ก็ทางรีโมทได้เลยนะคะ หรือจะเอามือสอดตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ล็อกรถได้เลยนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สาวๆ น่าจะชอบกันเยอะเพราะว่าเป็นกุญแจ keyless กันทรงกันสาดนะคะ มีเรียบร้อยอ่ะบอดี้รอบนอกกันเลยนะคะ ในส่วนของบอดี้รอบนอกนะคะ ว่าน้องคันนี้มาสวยนะคะ ก็เป็นตัวท็อปด้วย มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย ในส่วนของคันนี้นะคะ ที่ต้นแจ้งไปว่ามันสามารถกดเปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยทางรีโมทได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้นจะเปิดให้ดูนั่นเอง ก็คือกดแช่นะคะ น้องก็จะเปิดมาแบบนี้เลย ซึ่งตัวท็อปนะคะ ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสามารถพับเบาะได้นั่นเองนะคะสำหรับสำหรับใครนะคะที่ดูอยู่นะคะ และอยากได้แบบพับเบาะด้วยคันนี้ก็สามารถพับเบาะได้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดารุ่นรองท็อปก็อาจจะยังไม่ได้มีฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้เลยอ่ะสภาพต่างๆนะคะ บอกเลยว่าสวยกริบนะคะ ไม่มีจมหนักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้อืมโอเคค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เติ้ลก็ลืมบอกไปเลยคันนี้เนี่ยจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูสวยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเติ้ลพาไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถแบบเอาออกมาแล้วก็เป็นที่ใส่แก้วแล้วก็พักแขนได้ด้วยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายสำหรับผู้นั่งด้านหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเติ้ลพาไปดูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะให้ดูเลยว่าน้องกว้างนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดง่าย คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็ดูหรูหรามากเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของจอ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction แบบครบๆแล้วนะคะ มี cruise control มี paddle shift นะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะ insert ให้อีกทีนึงเนาะ แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สาวๆก็ขับได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ชายเนี่ยก็สามารถขับได้เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และใครที่สนใจน้องคันนี้นะคะ เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า SV นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็ได้สีพิเศษด้วยนะคะ ได้จอ Paddle Shift Cruise Control ต่างๆ แบบครบครันนะคะ ค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งห หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็น แอด สตาร์คาร์ S T A R C A R หรือจะโทรหาเติ้ลเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม ตรงนี้ได้เลยค่ะ และคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวคันไหนนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เติ้ลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า บ๊ายบาย